สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับ Pungpon เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คตัวละครกันนะครับ10แพ็คกันนะครับนั้นก็อย่ารอช้ากันเลยนะครับ ไปกดกันเลยครับแพ็คนี้นะครับ10แพ็คนะครับโบนัสนะครับก็จะได้จิตวิญญาณนะครับ1ดาวนะครับเอาไว้สร้างตัวละครนะครับไปสร้างตรงไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมถ้ากดนะครับ1แพ็คนะครับก็จะได้จิตวิญญาณนะครับจุติใหม่นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงสมุดภาพนะครับตัวละครจุติใหม่นะครับก็จะอยู่ตรงหมวดตรงนี้นะครับจุติใหม่ก็จะมี6ตัวละครตรงนี้นะครับตัวที่น่าสนใจที่สุดในนี้นะครับก็คือไลนะครับเพราะว่าผมเอาไลลง arena คือดีมากเลยนะครับทั้งแทงทั้งทำ damage นะครับคือดีมากเลยครับก็ถ้าเปิดนะครับหรือว่าทำนะครับตัวแรกที่ผมจะทำก็คือไลเลยนะครับนั้นก็ไปเลยนะครับแพ็คแรก ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวทองตัวม่วงก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันมาได้นะครับ โอ้โหแพ็คนี้เกลือครับแพ็คแรกก็เกลือเลยนะครับแพ็คที่2ครับ เอ้ยมาเถอะครับ ทองม่วง แพ็คที่2ครับเกลือเหมือนกันครับเอ้ยดวงมาหรือเปล่าครับผมไม่รู้นะครับแต่ว่าทองมาสักตัวเถอะครับมีลิง6ดาวนะครับแพ็คที่3ครับ มาเถอะครับ มาเถอะนะครับตัวอะไรได้นะครับโอ้โหม่วงมา1ใบนะครับ น้ำตาจะไหลขอให้ไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับไม่เอาหมอกาดำหรือสกิบัตนะครับ โอเคนะครับผีโจรสลัดนะครับแพ็คที่4ครับ ทองมาเถอะ ทองมาเถอะโอ้โห ม่วงมาอีก1นะครับโอ้โห6ดาวมาเลยนะครับขอให้ไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับปุ๊บโอ้ยสกาดี้ขอบคุณมากครับแพ็คที่5ครับ โอ้โห ทองมาครับโห6ดาวอีกแล้วครับลิงนั้นก็ ฟุบ โอ้โห คุณพระโอ้โหดีใจกว่าตัวจุติใหม่อีกโอ้โห ขอบคุณ ตัวเบต้าใน arena โอ้โห โคตรโชคดีอ่ะไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้ง โอ้โห ไปไม่ถูกเลยครับต่อไปครับแพ็คที่6ครับ โอ้โห ไซเลมา สุดยอดนะครับ ปุ๊บเขาบอกว่าเพิ่ม rate ตัวละครจุตินะครับก็คือน่าจะเป็นอันนี้นะครับเพราะว่าดูท่าทางออกเยอะมากเลยนะครับแต่แพ็คต้นๆเลยนะครับก็ออกตลอดนะครับ6ดาวนะครับก็เอาไว้ทำตัวจุตินะครับผมไม่ใช่แจกตัวที่เป็นจุตินะครับไม่ใช่ใบทองนะครับคือพวกเราต้องเก็บสะสมเอาไปทำตัวละครจุตินะครับประมาณนั้นแพ็คที่7ครับ โอ้โห ผมยัง stun อยู่เลยครับตัวทองตัวนั้นโอ้โหม่วงมาหนึ่งครับแพ็คที่7ขอให้ไม่ใช่ตัวซ้ำครับฟึบโอ้โห หมอกาดำมาทำไมโอ้โห แพ็คที่8ครับ ทองมาอีกก็ได้นะครับทองมาอีกก็ได้โอ้โหม่วงอีกหนึ่งครับขอให้ไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับฟึบ โอ้โหโจ๊กเกอร์อ่ะครับครับครับได้ครับแพ็คที่9ครับ ทองครับทองมาอีกโอ้โหแพ็คที่9เกลือครับมาอีกแล้วนะครับเหมือนว่าจะให้ผมทำนะครับ <laughs> จะให้ผมทำลิงนะครับอ่ะแพ็คสุดท้ายครับ โอ้โหแพ็คสุดท้ายเกลือครับออเกอร์6ดาวมาครับนี่นะครับหลังจากกดสุ่มเสร็จแล้วนะครับก็จะมีนี่นะครับจิตวิญญาณจุติใหม่นะครับไปรับเลยครับ โอเคนะครับหลังจากรับเสร็จแล้วนะครับก็ไปสร้างตัวละครจุติกันนะครับโอ้โหเพชรผมเหมือน ทำร้ายมากเลยครับ <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้โห คุณพระตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับไปกดเลยนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับแต่ว่าก็จะได้ตัวที่อยู่ใน6ตัวนั้นนะครับกดเลยครับ ฟุบไล่ครับไล่มาเถอะโอ้โห มาทำไมก็นี่ครับประมาณนี้นะครับสุ่มตัวละครนะครับก็จะได้จิตวิญญาณมานะครับแล้วก็มาสร้างตรงนี้นะครับแล้วก็จะสุ่มตัวละครนี้นะครับทำให้พวกเราบวก5นะครับถ้ายกตัวอย่างนะครับเมื่อกี้ผมได้ไลนะครับไลผมก็จะบวก3นะครับแล้วก็ต้องหาไลอีกครับถึงบวก4นะครับแล้วก็บวก5นะครับถึงจะเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับผมนี่ไลบวก5นะครับพร้อมกับหินตรงนี้นะครับหินจุติใหม่คือหินตรงนี้ก็คุณเข้าเกมวันนี้นะครับก็จะได้เลยครับ1เม็ดนะครับผมก็แน่นอนว่าผมทำไลแน่ๆนะครับแต่เหมือนว่าจิ้งจอกเก้าหางนะครับเหมือนผมมีจิ้งจอกเก้าหางเยอะมากเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าผมน่าจะทำไลก่อนนะครับเดี๋ยวผมตาฝาดคนเดียวหรือเปล่านี่อันนี้ต้องเป็นไลนะครับแต่เขียนว่าจิ้งจอกเก้าหาง <laughs> นี่ต้องเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับจะเป็นซินิสต้า <laughs> โอ้โห หน้าซินิสต้าแต่ชื่อไลนะครับโอ้โหผมว่าน่าจะเป็น bug นะครับของเกม <laughs> โอ้โห ก็ผมอยากจะบอกว่าไม่เกลือนะครับเพราะว่าใบทองออก1ใบนะครับแล้วก็เป็นตัวที่อยู่ใน beta เลยนะครับคือเป็นตัวที่สามารถประคองใน arena แบบยาวๆเลยนะครับก็คือไซเรนนะครับโอ้โหก็ ผมไปไม่ถูกเลยครับ <laughs> ดีใจมากเลยครับแล้วก็คนที่จะทำลายหรือว่าทำตัวละครที่อยู่ในหมวดของจุติใหม่นะครับก็ไปสุ่มตัวละครนะครับก็จะเพิ่มอัตราสุ่มนะครับอีก2เท่านะครับก็ทำกันบวก5นะครับแล้วก็เอาไปแลกนะครับก็ขอสรุปสำหรับการเปิดแพ็คคราวนี้สั้นๆนะครับคือไม่เกลือนะครับเพราะว่าไซเลนนะครับประมาณนั้นก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไลค์แฟนเพจผมด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงนะครับสวัสดีครับ